สวัสดียามแลงครับ ขายของเบิดแล้วครับพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้ว มื้อนี้แวะซื้อข้าวกล่องมาครับ มื้อนี้เบียร์ซื้ออันนี้ครับ มื้อนี้เบิดประมาณทุ่มครึ่งครับผม มื้อนี้เบียร์ซื้อนี่ครับ กะเพราหมูชิ้นนะครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ กะเพราหมูชิ้น น่าอร่อย ร้านใกล้ๆ บ้านนะครับผมนะฮะ แวะซื้อข้างทาง แต่ว่ามีน้ำปลานำ เบียร์บ่ค่อยกินปานใดเด้ แต่ลองกินเบิ่งก่อนนะ ใส่นี่เลย นี่ครับ หิวข้าวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ขายของดี มากินนำกันนะครับเด้อ ข้าวกล่องกินง่ายๆ ครับ ตอนแลงอยู่ผู้เดียวเนาะ ขายของแล้วก็กินข้าว ก็ให้รางวัลร่างกายเจ้าของ พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้า มาสู้กันใหม่นะครับ อร่อยมาก เบียร์นี่ห่างการกินหมูกระทะโดนนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลากินหมูกระทะเลย อันนี้กล่องละ 40 บาทครับพี่น้อง แซ่บหลาย บรรยากาศขายมื้อนี้ก็เป็นแบบขายเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ลูกค้าหุ้ม ลางเทื่อขายจนบ่ทันเบียร์ก็ได้ กดดันเจ้าของครับ ทอนยังก็ผิดถืกผิดถืกอยู่ <laughs> เบียร์ก็งงกับเจ้าของคือกันเด้ อร่อยมาก กินข้าวแล้วก็จะล้างของ เต็มเลย แต่ว่ามื้อนี้นี่เป็นคือหิวๆ ข้าวเบียร์นี่ มันใส่พลังงานหลายครับมื้อนี้ ไปขนข้าวซอยแม่นะครับมื้อนี้ บรรยากาศลมพัด คล้ายๆ ฝนจะตกนะครับ แต่ว่าฝนก็บ่ตกนะครับ ตกอยู่หม่องอื่น อร่อยมาก เบิดเกลี้ยงแล้ว แซ่บหลาย เติมด้วยน้ำโค้กเย็นๆ นะครับ แต่ว่าน้ำแข็งละลายไปแล้ว หมดแล้ว ใช้เงินประหยัดอีหลีครับ มื้อหนึ่งใช้เงินส่ำนี้ล่ะ <laughs> กินง่ายครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับ เบียร์เป็นคนกินบ่ยาก กินแบบว่าง่ายๆ กินพออิ่มครับ กินอิ่มแล้วก็เฮ็ดงาน บ่ได้กินแบบหรูๆ ดอกครับ โดนๆ เทื่อกินดี โดนๆ เทื่อครับผม นะฮะ ช่วงนี้เราก็ต้องสู้ไปก่อนนะครับ ต้องฟ้าวหาเงินไปก่อน สักมื้อเราต้องแบบว่าได้ดีอยู่แล้วครับผม เราต้องเก็บเงินไว้สร้างอนาคตให้ตนเองครับ นะฮะ โอเค สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม เบียร์ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่มอบให้กับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ มื้อนี้นะครับผม เบียร์ก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ นะฮะ ล้างของแล้วก็นอนก่อนนะครับผม นะฮะ มื้ออื่นมาสู้กันใหม่นะครับผม สำหรับคืนนี้นะครับ เบียร์ขอให้ทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้ทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับผม สู้ๆ บ๊ายบายครับ